สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเมนูที่อยู่ในกล้อง Fuji X-T100 กันนะครับ ว่าในฟังก์ชันเมนูเนี้ยมันมีเมนูอะไรให้เราบ้าง ปุ่มเมนูเนี้ยนอกจากมันจะมีเมนูแล้วฮะมันยังสามารถล็อกพวกนี้ทั้งหมดได้นะ โดยการ กดค้างไว้นะครับ เห็นปะพอกดเมนูค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นเลยว่า เป็นรูปกุญแจแล้วก็ล็อกนะฮะ ปุ่มต่างๆ พวกนี้จะใช้งานไม่ได้นะมันจะโชว์ว่า lock on นะครับ ก็จะใช้ได้แค่ปุ่มเมนูที่อยู่ตรงกลางแค่ปุ่มเดียว ถ้าเราจะปลดล็อกก็คือ กดค้างไว้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยฮะ off นะฮะ แล้วก็ปุ่มต่างๆ เหล่านี้ก็จะใช้งานได้นะครับ โอเค เข้าไปที่เมนูนะฮะ กดทีเดียว ตัวเมนูจะถูกแยกเป็น 2 part ด้วยกันก็คือเป็น shooting เมนูที่เป็นสีแดงนะครับ shooting เมนูเนี่ยฮะ ก็จะเป็น shooting เมนูหมด มี 5 อันนะครับ แล้วก็ ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะจะเป็น setup เมนูนะครับ มีอยู่ 3 อันนะครับ เวลาเราจะใช้ถ้าสมมติว่าเรามาที่เมนูที่ 1 ใช่ป่ะ เราก็กดด้านนี้ ก็คือกดซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นตัวกลับนะครับ บนล่างก็คือเลื่อนบนเลื่อนล่างนะครับ แต่ความจริงมันต่อกันหมดเลยนะ เห็นปะมันถ้าเรากดขึ้นไปมันจะต่อเมนูที่ 5 เนี่ย มันก็เลื่อนต่อใช่ปะ4 3 2 1 นะครับ การตั้งค่าระบบโฟกัสนะครับ AF MF นะครับ ถ้าเราจะเลือกเราก็ มาทางด้านนี้นะก็ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยว่า เราจะเป็นโฟกัสแบบไหนนะครับ อันนี้คือเป็นเลือกระบบโฟกัส นะฮะ ถ้าจะกลับก็คือกดด้านนี้ ฟึบ AF นะครับ ก็คือระบบโฟกัส มันก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ พื้นที่ของการโฟกัสนะครับ เราสามารถเลือกพื้นที่ได้ว่าจะเอาพื้นที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ถ้าโอเคก็กดตรงกลาง focus mode นะฮะ ก็จะมีให้เลือกแบบ manual focus ก็คือโฟกัสมือนี่แหละ เอามือหมุนเอานะครับ เป็น continue เป็นโฟกัสแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ single ก็คือเป็นโฟกัสแบบทีละจุดอะเอา single ไปนะครับ แล้วก็ AF mode นะครับ ก็จะเป็นโหมดของการเลือกจุดโฟกัสนะเป็นจุดเดียวนะครับ เป็นโซน เป็นแบบกว้างแบบ tracking ตามหน้าตา แล้วก็ all ก็คือทั้งหมด อ่ะสำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้นะครับ โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ